สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม ภูมิเกมเมอร์ใน Ark Survival Evolved มือถืออีกเช่นเคยนะครับผม ว้าว ว้าวยาฮูมา โอเคทุกคนก็คือ โอเค ผมว่าตารางคงทำไม่ได้ผม เอออาจจะทำได้อยู่แต่ผมขอเปลี่ยนเกมเป็น Jurassic World Online นะครับผมตารางลงคลิปดังเดิมนะครับ ก็คือวันจันทร์พฤหัสศุกร์จะเป็น Ark นะผมส่วนผมขอพูดคร่าวๆนะครับเผื่อทำไม่ได้ก็คือ Jurassic World Online จะมาในวันอังคารหรือวันพุธนะครับผมว้าว ส่วนวันเสาร์กับอาทิตย์นี่ก็อืมอาจจะเป็น Jurassic World นะครับผมหรือไม่ถ้า อืมมันไม่ได้ก็ อาจจะทำเป็น Ark ไปเลยนะครับผมเออสำหรับวันนี้ก็ ทุกคนก็ อย่าสงสัยนะผมว่าทำไมผม เสียงมันดีขึ้นก็คือผมใช้ไมค์ตัวเดิมนะผมก็ไมค์หูฟังอันเดิมนี่แหละแต่ที่มันมีเสียง จีด <laughs> โอเคถ้ามันมีเสียงแบบนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็คือผมต้องใช้แบบไมค์นี้ครับผมเพราะ ไมค์เนี้ยผมมันเสียงมันคุณภาพก็จะชัดเจนมากกว่าไมค์อันเดิมที่ผมใช้อะผมเสียงมันเหมือนอยู่ในลำคอ <laughs> ก็คือครับผมพี่ฮะพี่ฮะมึงปิดมึงเปิดคลิปนานไปแล้วฮะซึ่งวันนี้ผมไม่ได้มาจับตัวอะไรครับผมวันนี้เราผมจะพาทุกคนไปหา เอมเบอร์แบบฟรีๆโดยไม่ต้องใช้เติมเงินสักบาทนะครับผม หลายคนอาจจะรู้ได้ใช่ไหมว่า ทำอะไรครับผมมาไปดูกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมนี่ก็คือบ้านผมนะผมผมได้ทุ่มงบจำนวนหลายล้านบาทในการล้อมบ้านผมนะผมก็คือ มันมีตัวมาบุกบ้านไปผมก็เลยต้องแบบ ลงทุนให้ลูกๆอันนั้นสักหน่อยนะผมแล้ว quest นั่นก็คือ quest ตรงนี้นะผม มาเดี๋ยวผมจะอันนั้นให้ดูนะผมมันก็คือ quest ตรงนี้เลยนะผม Photography Herbivore นะผม ผมขีดให้ดู ตรงนี้นะครับผม อ่า quest นี้เลยนะครับผมเออ นั่นแหละนะ quest นี้แหละทุกคนเออเนี่ยมันจะทำให้ได้ เอมเบอร์นะครับผมแบบฟรีๆเลยนะครับผมเออ มา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก็คือ quest เนี้ยผมมันจะทำให้เราได้เอมเบอร์ไปแบบฟรีๆนะผม อืมผมแนะนำให้ผู้เล่นใหม่ๆทำได้เลยนะครับผม คือ quest ที่นะผมมันมีตอนเลเวลประมาณเก้าแล้วผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะผมคนที่เล่นใหม่ๆก็ขยันทำ quest กันนิดนึงนะผมอาจจะขึ้นมาเลยนะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะ ไปกันเลยดีกว่าครับผมฉายเดียวอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือเมื่อกี้พวกผมอัดอัดคลิปนี่แหละทุกคน แต่มันเด้งเว้ย ก็คือเมมกูนี่แทบจะเต็มมันก็ไม่เต็มเท่าไหร่นะ ก็คือถ้าอยากผมว่านะ คงจะต้องไปซื้อคอมมาแล้วมั้ง เออคือในอนาคตนะผมอีกสามสิบปีข้างหน้าผมโอ้อาเจนอาเจนอาเจนผมสัญญาว่า ARK ในคอมหรือเกมคอมมันมาโอ้โห คือเกมคอมคงจะมาแน่ๆครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่า ARK ในคอมนี่มันต้องซื้อมันไม่ได้เหมือนในมือถือที่ฟรีไงทุกคน Photography Herbivore แล้วผมผมจะมาสอนทำด้วยก็คือ มันจะให้เราไปทำ quest ในการถ่ายรูปนะครับผมเออ Photography ไปถ่ายรูปนะครับ Herbivore คือสัตว์กินพืชนะผมเออ คือคลิปนี้จะเป็นคลิปสาระครับผมเออผมบอกใน ในนั้นช่องแล้วไงว่าจะมีคลิปสาระของเกมนั้นๆด้วยครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมว่าผู้คนคงจะไม่รู้แน่ๆนะครับว่า quest นี้มันได้อะไรนะครับผมรางวัลก็คือ amber ครับผม มาถ่ายรูปสัตว์กินพืชใช่ไหมอืมมาเลย หวังว่าคงจะไม่เด้งอีกนะถ้าเร่งกูจะโกรธมึงมาก โอ้ชาลิโคชาลิโคจะ จะทะเลาะกันทำไม ฮะ ทะเลาะกันแล้วมันได้อะไรขึ้นมาฮะ เอ๊ะมึงก็ด้วยเธอระเบิด โอ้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 เธอระเบิดเธอระเบิดเธอระ อืมมึงมึงทะเลาะกันได้อะไรขึ้นมา สวมบทเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ครับผม โอ้แรปเต๋อมึงก็ด้วยฮะ อะไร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 ทะเลาะมันอยู่ได้ ทะเลาะกันอยู่ได้กับเต๋อ โอ้โหโอ้โหมาหากูแล้ว โอ้ยยิงไม่ออกบ่ะเราไปเข้าเรื่องกันดีกว่าแล้วไร้สาระมานานมากพอแล้ว โอเคครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าครับผมว่าถ่ายรูปได้ตรงไหนนะผม ถ่ายรูปแล้วผมมันจำอยู่ตรงนี้นะผม ผมใครหาไม่เจอก็เลื่อนมานะผมมันจะเขียนว่า photo mode เป็นรูปกล้องตรงนี้นะเออ มา โอ้เธอระเบิดเธอระเบิดเอ้ยเธอระเบิดเฮ้ยไม่ตายเหรอวะเนี่ย เฮ้ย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  โอ้โหเธอระเบิด เธอระเบิดไม่ตายไม่ตายเธอระเบิดอีกนักเหรอ ไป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 ไร้สาระ มา คือ quest ผมมันก็จะทำเดี๋ยวเราจะสอนทำกันด้วยนะครับผม เออนะผมเนี่ยเดี๋ยวถ่ายดิโพโดคัสก่อนแล้วกันนะมันเป็นสัตว์กินพืชนะผม ก่อนอื่นเราก็ต้องกดรับ quest ก่อนนะตรงนี้นะ เนี่ยผมกด start ไปเลย เอ๊ะมึงก็นะมึงก็อืมเธอระเบิด ไอ้เบิร์ดไอ้โอ้โหกูยิงดิโพโดคัสตาย <laughs> มันเลยอะไรโอ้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  โอ้ โอ้เยอะไปละ เอ้ยอะไรกันครับเนี่ยกูยิงดิโพโดคัสตาย เออมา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 ครับผมมานี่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  แม่มเอ้ยกูด่าเลยนะเนี่ย ดิโพโดคัสกูจะโอ้โหนี่อย่างนี้สิเออมันอย่างนี้วุ่นวาย ไอชิบหายแรปเตอร์เฮ้ย มึงห้าวมากอะแรปเตอร์เฮ้ย คือสรุปว่านี่ผมไม่ได้ถ่ายรูปแล้วนะ โอเคเอาเป็นอีกกวางก็ได้ผมกดตรงนี้นะ เลื่อนมามาเดี๋ยวผมสอนเอง คือเรื่องสอนเนี่ยผมรู้อยู่แล้วนะ โอเคกดเลื่อน ไม่ชิบ คือวันนี้ทำไมมันขัดใจเยอะจังวะ ฝนมาโอเค photo mode มา มันถ้าใครกดรับ quest มันจะมีแดงๆเป็นกรอบขึ้นมาใช่ไหมครับผมเวลาเราเลื่อนไปใกล้ๆใช่ไหมมันก็จะมีสีแบบเขียวๆขึ้นนะผมแสดงว่า เรากดทำ quest นั้นผ่านแล้วนะ ซึ่งมันก็อาจจะดูยากโอเคประมาณนี้นะผมแล้วก็กดตรงนี้นะผม ปุ๊บไปเลยนะ หนึ่งทีครับผม อ้าว กดหนึ่งทีครับผมแล้วก็ อ่า อะไรกันครับเนี่ยโอเคตรงนี้ครับผมแล้วก็ กดยกเลิกออกมาเลยนะครับผมแสดงว่าเราทำ quest ผ่านเรียบร้อยแล้วผมเออไม่ ไม่จำเป็นต้องบันทึกบันทึกเข้าไปในเครื่องของเรานะผม แถบ quest ข้างบนก็จะขึ้นนะเออ ซึ่งผมว่ามันน่าจะหายากหรอกสัตว์กินพืชพวกนี้เนี่ย ต่อไปกะลีมีมัดก็ได้อะกะลีมีมัดอะกะลีมีมัดกะลี ซึ่งผมว่าแหลกเกินไปแต่ผมต้องปรับเป็น low แล้วเนี่ย เครื่องนี่ก็จะไม่ไหวเอานั่นเนี่ยเออ epic เอา low พอ โอเคผมอืมมึง อะไรเนี่ย คือเวลาผมจะทำคลิปสอนอะไรนี่มันต้องมีมารผจญตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย โอเคครับผมประมาณนี้ก็ได้แล้วก็กดเหมือนเดิมครับกะลีมีมัด เป็นสัตว์กินพืชนะครับผม กดตรงนี้ก็เหมือนเดิมผมยกเลิกมา quest ก็สำเร็จแล้วนะ โอเคเนี่ยครับผมมันก็จะมีเสียงแกลกแกลกแกลกนะผม ผมเพิ่มเสียงเกมก่อน โอเคประมาณนี้เลยแล้วกันนะ ซึ่งสัตว์กินพืชคนคุณผู้ชมคงรู้นะครับว่ามันมีตัวอะไรบ้างครับผม เออ โอเค อืมเดี๋ยวเราจะ ไปหาตัวอื่นๆบ้างโอ้ยโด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  สามตัวแล้วผม <laughs> โอเคครับผม ผมว่าเราจะจำเป็นจะต้องอันนั้นไหมเนี่ย ต้องตัดไปเนี่ยฮะ คือวันนี้คลิปนี้ผมตั้งใจจะมาสอนทุกคนหา amber เลยนะ ก็คือหา amber ผมตั้งใจจะไปไปซื้อทีนารีทำที่ขี่สไปโนนะผม เออนะผมเออที่ที่ผมทำนะเออ ปึ๊บ โดโด ยิงทิ้งเลยซะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมกดเหมือนเดิม วิ่ง โอเคยกเลิก โอเคมันจะขึ้น quest นะผม แปดตัวนะผม quest นี้แปดตัวเท่านั้นนะ ไอ้เธอระเบิด ไอ้นกเฮ้ย ไอ้ระเบิดมึงมาหากูแล้ว โอ้มาหากูแล้ว มาหากูแล้ว มาหากูแล้วเดระเบิด เฮ้ย อ่าลดเสียงเกมก่อนเกมมันชักจะดังเกินไป เออ โอเค โดริคูลัสก็ใช่ไดโนเสาร์กินพืชนะผม คือมันไม่สามารถถ่ายตัวที่เป็นลูกของเราได้นะ มันต้องถ่ายตัวตัวป่าเท่านั้นนะ เออ โอเค ปุ๊บเหมือนเดิม โอเค ยกเลิกไป ประมาณนี้ครับผม โอเค ได้ประมาณห้าหกตัวแล้วมั้งเนี่ย โอเค มันมีตัวอะไรในป่าเรดวูดที่ผมยังไม่ถ่ายไหมเนี่ย เออ ผมเห็นไอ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 กวาโนดอนอยู่ฝั่งนู้นด้วยสิ เออโอเค เดี๋ยวเราก็จะไปหาฝั่งนู้นบ้างนะผม เออ คือแถวนี้พี่คุมไง เออ นอกจากหลังคาก็ผมเลยแหละ <laughs> เออ เพราะว่าแถวนี้ผมผมรู้สึกคุ้นชินไปหมดแล้ว มันก็เลยไม่ผมไม่ได้กลัวเหมือนตอนแรกๆนะ โอเคปั๊บ มาแพ็กกี้ โอเค พาคีนะครับผม แพคีเซฟาโลปั๊บ เหมือนเดิม ปุ๊บ โอเค แปดตัวได้ครับผม โอเค ปุ๊บ ผมจะบอกจริงๆเลยนะผมว่า อันนี้ได้จริงนะ ไม่ได้โม้นะ เออทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูตอนตอนทำ quest เสร็จได้ครับผม มันทำได้จริงนะ ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอามาอวดอ้างเฉยๆนะ มันทำได้จริงนะว่าแต่ไอพวกไดโนเสาร์กินพืชพวกนี้มันหายไปไหนหมดวะโอ้ลิโทซอรัสกระดิโทลิโทลิโทโอเค ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์กินพืชใจดีนะผม เออ ถ่าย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 ดิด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 โอเค ปุ๊บชวบวิ่ง โอเค โอเค โอเคเหลืออีกประมาณสองตัวได้ ประมาณสองตัวนะผม เพราะอันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะผมสอนหา amber แบบฟรีๆนะ ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะผม อืม คือไอ้เทอราโดดอนนี่ไม่ มันไม่ใช่ไดโนเสาร์กินพืชนะมันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะ แต่ผมว่าไอ้ตัวข้างหน้านะไม่น่าจะใช่กินพืชนะ คือเนี่ยแหละผมผมเลยไม่อยากไปฟาร์มเวลที่ไหนในถ้ำนะผมว่ากลัว map มันรีนะ ก็คือนั่นแหละ ผมเคยเข้าถ้ำแมลงตรงกลาง map เว้ย แล้วออกมาจะไปจับสไปโนตัวตัวเวลสามร้อยไปมันหาย โอ้โห ผมเลยคิดว่ามัน map มันน่าจะรีนะผม ผมเลยผมเลยเครียดมากเลย แล้วก็หัวร้อนด้วย <laughs> เออ คือแบบอะไรวะ ก็คืออุตส่าห์หาเจออะแล้วมันดันหายไปอะเป็นโอ้พาราซอพาราซอพาราซอ ก็คือมันหายนะผม เออเดี๋ยวผมจะบ่นไปด้วยเลยนะ ก็คือมันได้หายไปแล้วนะผม แต่ตัว สี่ร้อยสามสิบห้า ยังไม่หายนะ ก็คือแบบผมคิดว่า map มันรีเองเว้ย โดยที่ไม่ได้กดไทดี้ save ทุกคน อืม ผมว่า เลยไม่ค่อยอยากจะไปฟาร์มเวลไปลงถ้ำเยติอะไรค่อยในช่วงนี้ผม เออ ก็น่าแหละที่ผมชี้แจงไปก็ประมาณนี้นะผม แล้วสิ่งที่ผมหายไปเป็นเวลาหลายวันก็คือ เกมมันเข้าไม่ได้นะผมเหมือนที่ทุกคนประสบปัญหากันเลย เอ้ยไอเต่าก็ได้ไอเต่าก็ได้ไอเต่าไอเต่าไอเต่าแคมโบคาโบเดมี่คาโบเออคาร์โบไฮเดรตเออ เดี๋ยวมันก็จะมีโอเคโอเคเมื่อกี้ได้อยู่ โอเค ตัวสุดท้ายผม อืมปุ๊บชแวบปิ้งโอเคครับผม quest สำเร็จแล้วว้าวอีดินโลอีดินโลดินโลนี่นะผมมันได้เป็น amber นะ เออ โอเคครับผมได้มาแล้วนะผม amber เนี่ยผมคุณผู้ชมเนี่ยมันได้จริงนะไม่ได้ติงนังนะผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะผมมาบอกสาระสำหรับเกมนี้นะผม ก็คือการทำ quest Photography นะผม เออ มันจะ drop amber ด้วยครับผม เออสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปทำก็ไปทำซะนะครับผม เออ ได้ amber จริงๆนะผมสำหรับช่วงแรกๆสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กระทืบไลค์สิครับผม subscribe กันด้วยนะผม เออ อยากให้ทำสาระเกี่ยวกับเกมอะไรก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมคอมเมนต์ได้นะผมสำหรับอยากทำอะไรนะผมสำหรับคลิปนี้ ขอลาตัวไปลาไปก่อนนะผมเจอกันตอนจับสไปโนทุกคน บ๊ายบายไปแล้ว